สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง minearea คุณอยู่กับผมไมนะครับ วันนี้แอดไมจะมาพูดถึงการสร้างภาพยนตร์ แล้วที่แอดไมชอบมากอย่างหนึ่งนะครับ คือหยิบยกเอาบางเรื่องของชาวฮิบรูมาทำเป็นภาพยนตร์ครับ อย่างพวกปีศาจซาตาน เทวดา นรก หรือว่าสวรรค์ เพราะมันเป็นเรื่องราวที่ดูมีเสน่ห์มีมนต์ขลัง ไม่ว่าจะสร้างมากี่รอบต่อกี่รอบนะครับ ก็ยังน่าสนใจไม่เคยเปลี่ยน โดยเฉพาะคนอย่างแอดไมที่ชอบพวกปีศาจวิทยา เรื่องราวเหนือธรรมชาติ โชคลาง ความเลวร้ายความสับสน อะไรก็ตามที่มันดูแบบไม่สามารถหาเหตุผลมาอธิบายได้ แอดไมยิ่งชอบครับ ในคลิปนี้แอดไมจะมาพูดถึง 7 มหาปีศาจจากพระคัมภีร์ไบเบิลที่ปรากฏตัวในโลกภาพยนตร์ ว่ามีปีศาจตนไหนบ้างที่น่าสนใจ ถ้ามีเรื่องไหนหรือว่าตัวไหนที่แอดไมไม่ได้กล่าวถึงนะครับ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้กันได้ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมครับ วันนี้ minearea มีโปรโมชั่นคุ้มๆมานำเสนอครับ จากทีมงาน NF Theater เบื่อไหมเวลาดู YouTube โฆษณาก็เด้ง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 ไม่หยุด ทางออกของคุณน่ะมาถึงแล้ว เพียงแค่สมัคร YouTube Premium จากปกติ 209 บาท เหลือเพียง 69 บาท เพียงแค่นี้คุณก็จะดู YouTube แบบเพลินๆ ไม่มีโฆษณามากวนใจ จะล็อกหน้าจอพับหน้าจอก็ฟังเพลงได้ แค่นี้ยังไม่พอ NF Theater ยังเปิดประสบการณ์ให้คุณดูหนังจาก Netflix แบบ 4K Ultra HD ราคาเริ่มต้นเพียง 139 บาทต่อเดือนจากปกติ 419 บาท สามารถรับชมได้ทุกแพลตฟอร์ม สมัครง่ายๆเพียงแค่ใช้ Line ID มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้เมื่อคุณต้องการ โดยไม่มีข้อผูกมัดอะไรทั้งนั้น ทางช่องมีสิทธิพิเศษด้วยนะครับ เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง minearea ก็ลุ้นรับเงิน 50,000 บาททุกเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราครับ NF Theater ซื้อนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ 7 มหาปีศาจหรืออสูรกายแห่งบาปทั้ง 7 ประการ ในตำนานของศาสนาคริสต์มีเหล่าอสูรผู้ซึ่งเป็นต้นกำเนิดแห่งบาปทั้งมวลอยู่ด้วยกันถึง 7 ตน ซึ่งบาปเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นตัวแทนแห่งความผิดศีลธรรม เป็นหลักคำสอนของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกแบบเก่า เป็นคำสอนเพื่อให้มนุษย์ไม่ทำตามสัญชาตญาณของตนเองมากเกินไป ลูซิเฟอร์ อัครเทวทูตองค์นี้พระผู้เป็นเจ้าสร้างสรรค์ขึ้นมาจากแสงสว่าง เป็นทูตสวรรค์ที่ใหญ่รองลงมาจากพระเจ้าเลยครับ เป็นอัครเทวทูตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตนหนึ่งก็ว่าได้ แต่ด้วยความที่ว่านึกว่าตนยิ่งใหญ่เหนือทูตสวรรค์ตนอื่นๆ จึงได้กระทำการกบฏหักหลังพระเจ้า จนในที่สุดลูซิเฟอร์ก็ถูกขับไล่ออกจากสวรรค์ กลายมาเป็นปีศาจตามตำนานของชาวฮิบรู โดยที่ลูซิเฟอร์ถูกยุยงโดยซาตานอีกทีหนึ่ง นั่นแปลว่าตามตำนานความเชื่อของชาวฮิบรู ลูซิเฟอร์และซาตานไม่ใช่คนเดียวกันนะครับ ลูซิเฟอร์เป็นตัวแทนของบาปแห่งความหยิ่งผยอง เป็นเพราะลูซิเฟอร์นึกว่าตนเก่งกว่าใครทำให้ตนหลงผิดและก่อกบฏขึ้น ลูซิเฟอร์พยายามก่อสงครามสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โดยลูซิเฟอร์ได้ชักนำเทพถึง2ใน3นะครับ บางที่ก็บอกว่า3ใน5ของเทพบนสวรรค์ทั้งหมด มาต่อสู้กับกองทัพสวรรค์ครับ กองทัพสวรรค์ที่นำทัพโดยอัครเทวทูตมิคาเอล ซึ่งในที่สุดนะครับลูซิเฟอร์พ่ายแพ้ ลูซิเฟอร์ในภาพยนตร์มีเยอะมากๆครับ ทั้งมาเป็นตัวละครหรือไม่ก็กล่าวถึงเฉยๆ ถ้าเอาแบบที่แฟนหนังชาวไทยรู้จักหรือว่าคุ้นเคยกันดีนะ ก็มาจากเรื่องคอนสแตนตินที่นำแสดงโดยปีเตอร์สตอร์แมน ถ้ามีคอนสแตนตินภาค 2 นะครับ คงให้บทนี้กับใครไม่ได้แล้ว เพราะปีเตอร์แสดงจนแบบทำให้คนดูหลายๆคนเชื่อหรือว่าแอดไมล์ก็เชื่อนะครับ ว่าตัวละครตัวนั้นเป็นลูซิเฟอร์จริงๆ เขาแสดงได้ดูแบบมีความเหนือตัวละครอื่นๆอย่างชัดเจน ดูหยิ่งผยองสมกับเป็นลูซิเฟอร์ โดยในเรื่องคอนสแตนติน ลูซิเฟอร์มีบทพอสมควรครับ เขาต้องการมารับวิญญาณของหมอผีที่ชื่อว่าจอห์นคอนสแตนติน พี่จอห์นของเราได้สู้กับเทวดาอย่างเกเบรียล แต่ว่าสู้ไม่ได้ครับ พี่จอห์นเลยดิวกับลูซิเฟอร์ว่าถ้าช่วยไปตบเกลียนเกเบรียลให้หน่อย พอตบเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันน่ะจะตามแกไปลงนรก สุดท้ายก็ไม่ได้ไปครับ ลูซิเฟอร์ในซีรีส์ The Sandman เป็นหนึ่งในตัวละครที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกแปลกตาครับ เพราะในซีรีส์เรื่องนี้ลูซิเฟอร์มีรูปลักษณ์เป็นเพศหญิงครับ แสดงโดยกวินเดอรีนคริสตี้ เธอแสดงได้ดูน่าเกรงขามสุดๆน่ะ The Sandman เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทพแห่งความฝันที่ถูกเรียกว่ามอร์เฟียสหรือว่าแซนแมนครับดรีมที่จู่ๆเขาก็โดนคาถาจากผู้ไล่เวทมนต์ในบ้านหลังหนึ่ง แล้วเขาก็ถูกจับขังเอาไว้เป็นเวลากว่า100 ปี ซึ่งในความจริงแล้วนะครับ ผู้ไล่คาถาตั้งใจจะเรียกเดธเทพแห่งความตาย เพื่อขอให้เดธคืนชีวิตลูกชายที่เสียไป แต่ด้วยความผิดพลาดบางอย่างจึงได้เรียกตัวของดรีมมาแทนครับ และดรีมยังถูกขโมยของวิเศษไป3ชิ้นด้วยกัน พอดรีมหลุดจากการคุมขัง เขาก็ไม่รอช้าออกตามล่าหาสมบัติวิเศษทั้ง3อย่าง และก็มุ่งมั่นสร้างความฝันขึ้นมาอีกครั้ง ไอสิ่งที่เขาอยากทำมันไม่ได้ง่ายนะครับ มันมีอุปสรรคมากมายขวางทางเขาอยู่ ไม่เว้นแม้กระทั่งลูซิเฟอร์เจ้าแห่งขุมนรก อีกหนึ่งตัวละครลูซิเฟอร์ที่ขึ้นหิ้งโดยอาปาชิโนในเรื่อง The Devil Advocate เป็นเรื่องราวของทนายหนุ่มไฟแรงเควิน แสดงโดยคีอานูรีฟครับ ผู้ไม่เคยแพ้คดีมาก่อน กระทั่งถูกทาบทามให้ทำงานที่นิวยอร์กกับสำนักงานกฎหมายใหญ่ที่มี CEO อย่างจอห์นมิลตันหรือว่าลูซิเฟอร์ ตัวหนังเองเน้นสื่อประเด็นด้านศีลธรรม การมีอำนาจชี้ถูกชี้ผิด อีกทั้งยังมีเรื่องความโลภความโอหัง หยิ่งทะนงในตนเองของเควิน ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นำไปสู่เรื่องพิศวงลี้ลับอีกมากมายครับ ที่นำเสนอออกมาได้อย่างมีชั้นเชิง หรือแม้แต่ซีรีส์ยอดฮิตอย่างเรื่องลูซิเฟอร์ที่นำแสดงโดยทอมเอลลิสเจ้านรกมาดกวนที่เบื่อกับตำแหน่งเจ้านรกเลยผันตัวมาเปิดบาร์เหล้าซะงั้นน่ะเลยด้วยความที่ตัวนักแสดงดูมีเสน่ห์มากๆนะสามารถทำให้สาวไทยแอบจิกหมอนขาดไปตามๆกัน มีอีกหลายเรื่องนะครับที่แอดไมล์ไม่ได้กล่าวถึงเพราะว่ามันมีเยอะมากๆเลยมีคนบอกว่าลูซิเฟอร์ใน Supernatural ก็เจ๋งดีนะแต่แอดไมล์ยังไม่ได้ดูเลยครับแล้วก็คิดว่ากำลังจะดูด้วยในอนาคตอาจจะได้มาทำคอนเทนต์นะครับ ซาตานบาปแห่งความโกรธเป็นคนละคนกับลูซิเฟอร์นะครับในพระคัมภีร์ของชาวฮิบรูกล่าวไว้ว่าซาตานเคยเป็นหนึ่งในอัครเทวทูตที่มีชื่อว่าซาตานเซนตาเนียลหรือซามาเอลบางทีก็บอกว่าชื่อบาโฟเมตบ้างว่ากันว่าซาตานต้องการจะครอบครองทุกสรรพสิ่งอยากมีอำนาจดั่งพระเจ้าซาตานจึงยุยงให้เทพบ้างก็สิงสู่เพื่อทำให้เทพกลายเป็นมารร้ายซาตานได้ยุยงให้ลูซิเฟอร์ลุกขึ้นต่อต้านพระเจ้าโดยซาตานผู้นี้เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนแห่งความโกรธเกรี้ยวแต่บางตำราก็บอกว่าลูซิเฟอร์และซาตานเป็นปีศาจตนเดียวกันครับอย่างไรก็ตามซาตานเป็นอีกหนึ่งปีศาจที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายครับ ซาตานในหนังส่วนมากจะมักมาในรูปแบบที่ไม่ทันตั้งตัวเช่นมาแบบสิงสู่หรือว่ามาในร่างมนุษย์อย่างในเรื่อง Devil ปี 2010 เมื่อคนแปลกหน้า 5 คนต้องติดอยู่ในลิฟต์แล้วก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นอีกมากมายเลยครับจนกระทั่งมันกลายเป็นเรื่องที่หลอนสุดๆเลยแล้วก็ค่อนข้างจะกระทบกระเทือนจิตใจของคนที่ติดลิฟต์ก่อนที่พวกเขาจะค้นพบความจริงที่ว่าที่จริงแล้วหนึ่งในนั้นมีปีศาจที่แสนชั่วร้ายสิงสู่อยู่ครับ Prince of Darkness ปี 1987 ซาตานมาแค่ของเหลวกับมือแดงๆครับซึ่งในหนังเรื่องนี้เกี่ยวกับทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยเข้าไปตรวจสอบของเหลวลึกลับที่ซ่อนอยู่ชั้นใต้ดินของโบสถ์แล้วก็ได้พบความลับที่ว่านั่นคือสสารด้านตรงข้ามกับสสารของพระเจ้าซึ่งสามารถควบคุมผ่านพลังจิตได้รวมถึงพระเยซูครับสิ่งนี้อาจจะนำพามาซึ่งหายนะของโลก End of Days ที่แสดงโดยป๋าอาโนนมีเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวที่ถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับสัญลักษณ์บนแขนเป็นสัญลักษณ์ที่ตีตาความเป็นเจ้าของจากซาตานครับจนเวลาผ่านไปจนถึงปีคริสตศักราช 1999 ป๋าอาโนนได้รับมอบหมายภารกิจให้ทำงานชิ้นหนึ่งครับนั่นคือการปกป้องหญิงสาวคนนี้แหละจากใครบางคนที่ต้องการเธอกว่าจะรู้ว่าสิ่งที่ต้องการตัวเธอมันไม่ใช่คนนะสิครับแต่เป็นเทพที่มาจากนรกเทพองค์นั้นมีชื่อว่าซาตาน Passions of the Christ ก็มีฉากซาตานในร่างผู้หญิงมาคุยกับพระเยซู หรือหนังตลกอย่าง Tenacious D in the Pick of Destiny ปี 2006 ก็เอาซาตานมาร้องเพลง Heavy Metal ซะอย่างนั้นน่ะ โดยตัวเอกสองคนนะครับ จะถูกซาตานล่อลวงด้วยปิกกีตาร์ คือฟังไม่ผิดหรอกนักดนตรีมันอยากได้ปิกกีตาร์ครับ จะเห็นได้ว่าซาตานมีเล่ห์เหลี่ยม หลอกล่อ ยุยง ซึ่งแตกต่างกับลูซิเฟอร์ครับ ที่จะทำอะไรที่ตรงไปตรงมา ยกตัวอย่างนะ ลูซิเฟอร์ในจอห์นคอนสแตนตินอยากได้วิญญาณของจอห์นมากๆ ก็มาตามตื้อแบบดื้อๆเลย ซึ่งจะไม่เหมือนกับ The First of the Fallen เป็นซาตานในจักรวาลเดียวกันเนี่ยแหละ แต่ว่าชอบหลอกล่อแล้วก็ใช้ประโยชน์จากผู้อื่นมากกว่าลงมือเอง ซึ่งจะมีอยู่เรื่องหนึ่งครับคือ The Omen ที่ชัดเจนว่าซาตานกับลูซิเฟอร์เป็นคนคนเดียวกัน แมมมอน บาปแห่งความโลภ มีคำกล่าวไว้มากมายเกี่ยวกับปีศาจตนนี้ บางคนก็บอกว่ามันได้ครองบัลลังก์แห่งโลกนี้ไว้ เพราะว่าโลกสมัยนี้นะครับ เป็นโลกแห่งเงินทอง ตามพระคัมภีร์กล่าวถึงแมมมอนไม่เยอะเท่าไหร่ครับ มีเพียงแค่บางคำพูดที่พูดถึงมัน เช่น แมมมอนคือชื่อของปีศาจ และอีกนัยหนึ่งอาจจะหมายถึงความร่ำรวยครับ แมมมอนเป็นปีศาจที่สามารถเข้าสิงใครก็ได้ที่มีความกระหาย มันจะแทรกซึมเข้าไปในจิตใจตามความโลภ มันบังคับให้ผู้คนทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินทองครับ สำหรับคนที่ถือว่าเงินทองคือพระเจ้า เงินบันดาลเสกสรรได้ทุกอย่าง นั่นแหละคือเป้าหมายของแมมมอน มันจะทำให้คนคนนั้นน่ะรักเงินยิ่งกว่ารักอะไรในโลก จนยอมเสียได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะลูกหรือว่าเมียครับ แมมมอนเป็นปีศาจที่ไม่ค่อยได้ทำเป็นตัวละครหลักสักเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นปีศาจแห่งความโลภมันเลยอาจจะเล่ายากสักนิดนึงครับ แต่แมมมอนก็มีบทบาทในฐานะของลูกลูซิเฟอร์ ในภาพยนตร์เรื่องคอนสแตนติน แมมมอนน่ะพยายามที่จะก้าวข้ามมายึดครองโลกมนุษย์ จนเกิดเป็นเรื่องราวสำคัญในเรื่องนี้ครับ อีกทั้งยังปรากฏตัวใน comic ของทางฝั่งมาเวลแล้วก็ DC เบลเซบับ บาปแห่งความตะกละ ชื่อของเบลเซบับหรือเบเอลเซบู ปรากฏในคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ว่าเป็นผู้ปกครองปีศาจหรือเจ้าชายแห่งมวลปีศาจทั้งมวล มันมีหลากหลายชื่อครับ แต่เดิมนั้นเบลเซบับเป็นเทวทูตที่ทำหน้าที่สอนมนุษย์ให้ใช้สิ่งของให้เป็นประโยชน์ รู้จักวิธีใช้เครื่องมือต่างๆ แล้วก็พิถีพิถันในการเลือกอาหารการกิน แต่แล้วเบลเซบับก็ถูกขับไล่จากสวรรค์ ซาตานก็เลยมาเชิญชวนให้เบลเซบับมาเป็นพวก และพอเบลเซบับมาอยู่ในนรกนะครับ ก็ได้รู้วิธีล่อลวงจิตใจมนุษย์ เมื่อเบลเซบับถูกเรียกโดยเหล่าผู้บูชา ตัวของมันเองจะปรากฏในรูปของแมลงวันครับ ทุกที่ที่เบลเซบับไปก็จะมีฝูงแมลงวันบินตามไปด้วย ไปที่ไหนนะครับ จะทำให้เกิดโรคร้ายโรคระบาด เบลเซบับมีความแตกต่างจากซาตานเพราะพลังอำนาจของเบลเซบับไม่ได้มาจากการให้พลังจากซาตานครับเรียกได้ว่าเบลเซบับปกครองนรกส่วนหนึ่งแต่เป็นคนละส่วนกับซาตานครับแต่ภายหลังกระแสของซาตานมาแรงกว่าผู้คนจึงกล่าวว่าซาตานเป็นเจ้านายของเบลเซบับบางคนก็บอกว่าเบลเซบับยอมรับใช้พระเจ้าเพื่อขอให้พระเจ้าลดโทษให้แต่ด้วยความที่เบลเซบับเป็นปีศาจที่ซุกซนเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างกลับกรอกจะเอาแน่เอานอนก็ไม่ได้ก็เลยดูเหมือนว่าจะไม่ได้โดนลดโทษครับเบลเซบับในโลกภาพยนตร์เราจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ครับที่รู้จักกันดีก็ในอนิเมะซะมากกว่าส่วนภาพยนตร์ก็มีเรื่องเบลเซบับปี 2017 ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ปลิดชีวิตหมู่เด็กเล็กซึ่งเกิดขึ้นหลายครั้งบริเวณชายแดนเม็กซิโกแล้วก็สหรัฐอเมริกาคดีที่ว่านะครับเปลี่ยนไปเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติเมื่อตัวเอกและทีมสอบสวนเข้ามาช่วยสืบคดีพวกเขาได้เจอกับบาทหลวงคนหนึ่งที่ถูกขับไล่ออกจากวาติกันบาทหลวงคนนี้ได้เชื่อมโยงเหตุการณ์สังหารหมู่เข้ากับเรื่องปีศาจโบราณที่ชื่อว่าเบลเซบับประมาณว่าบอกเบลเซบับเป็นคนทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดเนี่ยครับ แอสโมดิอุสบาปแห่งตัณหาราคะมีชื่อเรียกอีกเยอะแยะมากมายครับตำราบางเล่มก็บอกว่าปีศาจตนเนี้ยเป็นปีศาจที่มาจากแถบเปอร์เซียแทนที่จะมาจากฮิบบูครับแต่ทว่ามันก็เป็นปีศาจที่มีความเกี่ยวข้องกับชาวฮิบบูเหมือนกันถูกจัดว่าเป็นปีศาจแห่งความชั่วร้ายและถูกมหาเทพลาฟาเอลขับไล่ไปยังดินแดนเหนือของอียิปต์ในตำราบอกว่ามันเป็นลูกของแรกอดัมกับลิลิธซึ่งก็คือพี่ชายต่างบิดาของเหล่าซัคคิบัสแล้วก็อินคิวบัสครับในคัมภีร์ของยิวบอกไว้ว่ามันเป็นผู้ส่งสารแห่งพระผู้เป็นเจ้าซึ่งก็คือเทวดานั่นแหละครับแต่มันเป็นคู่ปรับกับโซโลมอนและเป็นผู้ปกครองทางใต้ด้วยปีศาจ66กองทัพบางที่ก็บอกว่า72กองทัพครับบางคนจัดให้มันอยู่ในหมวดหมู่ปีศาจบางตำราก็บอกว่ามันเป็นงูที่คอยหลอกล่อหลอกลวงอีฟก็มีครับ แอสโมดิอุสจะมีรูปร่างเป็นสัตว์ประหลาด3หัวพร้อมกับอาวุธหอกหัวทั้ง3ของมันเป็นวัวแพะแล้วก็คนครับเพราะว่าสัตว์จำพวกนี้เป็นสัตว์ที่ถือว่าลุ่มหลงในตัณหาแอสโมดิอุสปรากฏตัวในซีรีส์ The Pope Exorcist เป็นเรื่องราวของกาเบรียล อามอสมือปราบผีตัวตึงแห่งโลกวาติกันเขามีภารกิจต้องไปช่วยครอบครัวหนึ่งครับที่ถูกปีศาจสิงสู่ซึ่งนี่อาจจะเป็นภารกิจที่ท้าทายที่สุดในชีวิตของเขาก็ว่าได้เพราะไอปีศาจตนเนี้ยก็ตัวตึงไม่แพ้กันครับมันเป็นหนึ่งในมหาปีศาจสุดแกร่งนั่นทำให้กาเบรียลกับครอบครัวสุดซวยต้องเดิมพันด้วยชีวิต ลิเวทาน บาปแห่งความริษยา เจ้าอสรพิษลิเวทาน ถูกกล่าวถึงในคัมภีร์ยิวและก็ไบเบิล ว่าเป็นสัตว์ทะเลขนาดยักษ์ มีหลายหัว มีฟันแหลมคมเหมือนกับจระเข้ มันมีดวงตาดั่งขนตาของดวงตะวัน ในความหมายนะครับ หมายถึงโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ เหมือนกับพระอาทิตย์ที่โผล่พ้นเหลี่ยมเขาในตอนเช้า บางครั้งมันก็ถูกกล่าวว่าเป็นพลังแห่งความสับสนวุ่นวายเมื่อครั้งสร้างโลก ในคัมภีร์ปฐมกาลกล่าวไว้ว่า พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินว่างเปล่า ความมืดมนอยู่เหนือน้ำและพระวิญญาณของพระเจ้าก็ปกอยู่เหนือน้ำครับ ซึ่งผืนน้ำนั่นแหละครับ คือความสับสนวุ่นวายและก็คือราวิทานครับเรวิทานในภาพยนตร์ส่วนใหญ่จะตีความเป็นไคจูขนาดยักษ์ แต่จะมีอยู่เรื่องหนึ่งครับ ปรากฏตัวออกมาเป็นเทพเจ้าเลย นั่นก็คือเฮลไรเซอร์ เรวิทานจะสร้างเหล่าปีศาจซีโนไบต์เพื่อใช้ล่อลวงมนุษย์ โดยที่มันอาจจะเคยเป็นทูตสวรรค์ที่ตกสวรรค์จากพระคัมภีร์ ลาวิทานหมกมุ่นอยู่กับการกินวิญญาณของมนุษย์ แล้วก็มองว่าอาณาจักรเนื้อหนังของเหล่ามนุษย์มันวุ่นวายเกินไป เกินจะเยียวยาแล้ว เบลเฟกอร์ บาปแห่งความเกียจคร้าน ชื่อที่คุ้นหูกันดีคือบาว เบลเฟกอร์มันได้รับการบูชาจากชาวบ้าน ชาวบ้านจะต้องนำเครื่องเซ่นจากผลผลิตมาถวายแก่มันครับ ซึ่งปรากฏในประวัติศาสตร์ของอิสราเอล เบลเฟกอร์เป็นตัวแทนของความขี้เกียจ ไม่ทำการทำงาน ไม่มีความรับผิดชอบ ขาดตกบกพร่อง บาปนี้จะปรากฏต่อมนุษย์ทุกคนครับ เบลเฟกอร์อดีตเคยเป็นเทวทูต มีหน้าที่ในการจัดตำแหน่งในนรก เบลเฟกอร์เป็นปีศาจนักประดิษฐ์ที่ชาญฉลาด มันมักจะมอบของบางอย่างให้กับคนที่ชอบโกงและก็ชั่วร้ายครับ ซึ่งมักจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่พิสดารให้กับคนผู้นั้น เมื่อมันปรากฏร่างจะมีรูปลักษณ์ของหญิงสาว หรือไม่ก็ปรากฏในร่างของปีศาจเครายาวปากกว้าง มีเขาและก็เล็บยาวครับ มันจะชอบยั่วยวนผู้ชายให้หลงไหลในกาม อีกชื่อหนึ่งของมันก็คือจอมเปิดโปง นั่นแปลว่าถ้าที่ไหนมีความลับ มันจะไปเปิดโปงให้คนเขารู้กันทั่วไปหมดครับ เบลเฟกอร์เคยปรากฏตัวในซีรีส์ American Horror Story ซีซั่น1 EP 5 มันมาในรูปแบบของปีศาจกล้ามโต ผู้หิวโหยกาม โดยที่มันได้ดีลกับสาวสวยแม่ลูกอ่อน เพื่อแก้แค้นกับสามีตัวแสบครับ โดยสาวคนนี้แลกกับการให้เบลเฟกอร์สมสู่เธอครับ ใน The Rite ภาพยนตร์สร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริงของบาทหลวงท่านหนึ่ง บาทหลวงท่านนี้สามารถไล่ปีศาจออกจากร่างได้ กับนักบวชหน้าใหม่ที่หมดไฟในศาสนา และไม่มีความเชื่อเรื่องปีศาจ เขาต้องทำงานมาเป็นผู้ช่วยบาทหลวง เพื่อไล่ผีที่นครวาติกัน แต่มันไม่ใช่ผีธรรมดานะสิครับ มันคือบาว แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ ช่วงแอดไมล์ขายของ ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่อง minearea ก็สามารถสมัครสมาชิกได้ คุณจะได้สติกเกอร์เท่ๆเวลาคอมเมนต์ ส่วนใครไม่พร้อมไม่เป็นไรครับ เพียงกดไลค์กับทิ้งคอมเมนต์ก็สนับสนุนช่องเราได้ ช่วยหน่อยนะ คนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนแอดและทีมงานเป็นพิเศษ ตอนนี้ minearea มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เหมือนการ donate ครับ เพียงแค่เลื่อนไปใต้คลิป คุณจะเห็นคำว่า Thanks เมื่อกดจะขึ้นหน้าจอให้คุณคอมเมนต์และเลือกจำนวนเงินที่คุณต้องการ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการสนับสนุนเราครับ ตอนนี้แอดไมมีอีก 2 ช่องนะ คือช่อง My อาถรรพ์ช่องที่จะเล่าเรื่องราวสยองขวัญ กับช่อง My Story ที่จะเอาเรื่องราวที่น่าสนใจหรือเรื่องปั่นๆมารวมเอาไว้ ไปกดติดตามกันได้นะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับ เอาล่ะ ช่วงแอดไมขายของก็จบแล้วครับ